สาธุ กฐิถารัฐารกิจ ตามบรมพุทธานุญาต และมีผ้ากฐินที่ญาติโยมได้น้อมนำมาถวายให้กับหมู่ เป็นผู้ที่มี ศีลสุตตาธิคุณ
ภควตา นะสังโฆวาคโนวาคณะ อัจฉรติ สังหัสจะคณัสจะสามัคคียาสัสเสวะ
อิธานิโคพันเต อิทังสปริวารังกตินาทุสังสังคัสสะกตินาทาราระหะการเรเยวะอุปานังอิเทเสนสิจากาเรเอวังอุปันเนนะทุเสนะกตินาทารโร วัดสังวัฏฐานังภิกขุนังภควตาอนุยานโต เยนะอากังขมานัสสะ สังคัสสะปัญจกัสสปิสันติ อนะมันตจารโร อาสมาทานจารโร ทานะโภชนังยะถาจีวรังโยจทัตถาจีวรูปาโทโสเนสังภวิสติ จตุสุปีเหมันติมาเสสุจีวรกาโรมหันติกโตภวิสติ อิธานิปานาสังโฆอากังคตินุโคกตินัทธารัง อุทาหูนากังคติ
อาคังคามา อันเต
อิธามเหสุอายสมาจิตาโร ปาหุสุโตธัมมะทโรวินยทโร สะพรหมจารินังสันทัสสโกสมาภาปโกสมุตเตชโกสัมปะหังสโก พาหุนังอาจาริโยอุตวาโอวาทโกอนุสาสโก
อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
วิสติ อายสมะโตจิตวาสจิตวาเสวะอิมังสปริวารังกทินาดุสังดาตุง โรจติวานโนวาสัมปสิมัสสะสังฆาสา
รุจติ อันเต
ยะเมยนะสมโตจิตตวลสา อิมังสัพพิวาลังกตินังพุทธังดาตุง สัพพะเสมัสสะสังฆสาวุจติ
สาธุ คุณวิวัฒน์ไกรพิสิทธิ์กุล โยมโยมบง ร่วมทอดกฐินวัดป่า เลิศธรรมนิมิตจำนวนหนึ่งแสนบาท
สาธุ นะครับคุณ โยมวรรณาแล้วก็ คณะธรรมธรรมิกนะครับร่วมกัน ถวายผ้าไตรจีวรตลอดจนต้น ผ้าป่านะครับทุกท่านสาธุการพร้อมกันครับสาธุ สาธุ สาธุ อนุโม ทา พันสองร้อยบาท คุณเชียงวิทย์อุดมวัฒนวงศ์อุดมวัฒน์วงศ์ จำนวน ห้าพัน บาท สานุภาพสาขาหนึ่งร้อยสิบเจ็ด จำนวน สามหมื่นห้า
ทุกท่าน คุณชูชาติคุณนภาพรภูเจริญ
พร้อมกันครับทุกท่านสาธุการพร้อมกันครับ สาธุ
กฐิน สี่พันสอง